สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ช่วงของขำๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูคนป่าสร้างบ้านนะครับผมก็ไม่ได้ทำมานานมาก2 เดือนกว่าเลยนะครับแล้วก็คนขอมาเยอะมากนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูคนป่า2คนที่สร้างบ้านรอบต้นไม้ครับผม รอบนะไม่ใช่แบบว่าบนต้นไม้นะครับคือแบบสร้างจากฐานแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยหรูนี่ครับเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่าเขาจะสร้างยังไงนะครับผม let's go เปิดมาที่มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นี่ครับคนป่าครับผมคนป่า2คนกับการถือจอบหรือไม่ก็ถือไม้สักอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้น่าจะแบบถือ คล้ายๆเคียวนะครับผม เขามองต้นไม้ต้นนี้แล้วบอกว่ามันใช่เลย เขาเรียกว่าเช็คความแข็งแรง ต้อง พูดภาษาอะไร แต่ถือว่าต้นไม้แข็งแรงนะครับผมสามารถแบบว่าสร้างบ้านบนนี้ได้แบบว่ามันไม่ร่วงลงมาแน่ๆนะครับผมนี่เขาก็ ขนไม้มาเยอะมากนะครับผม โดยผมว่าอย่างแรกในการสร้างบ้านนี่ก็คือต้องขึ้นโครงนะครับผมเท่าที่แบบว่าผมดูมาเยอะมากนะขึ้นโครงก่อนนะครับยังไงก็ต้องขึ้นโครงแล้วก็ ค่อยฉาบปูนหรือว่าฉาบด้วยอะไรสักอย่างนะครับ นี่ ก็เริ่มจากการมัด ไม้ที่เขานำมาเข้ากับต้นไม้ นี่สร้างฐานครับนี่ครับเขาก็มัดไปจนแบบว่าเราจะเห็นได้นะครับว่าเหมือนกับ สร้างพื้นก่อนนะด้านบนต้นไม้นะครับผม ก็ถือว่า สูงอยู่พอสมควรนะ
Yeah.
<laughs> แต่ผมงงมากว่าเขาคุยภาษาอะไรกัน นี่ ก็เดี๋ยวเราดูโครงนะครับผมว่าเขาจะขึ้นโครงยังไงนะฮะ ก็เราจะเห็นได้นะครับว่ามันก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างนิดนึงนั่นก็คือมีฐานบ้านแล้วก็มีตัวบ้านอยู่ด้านบนนะครับผม ถือว่าเอาจริงบ้านบนต้นไม้เนี่ยก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับรวมทั้งผมด้วยนะตอนเด็กๆนี่คืออยากมีมากนะครับผมแต่ก็ <laughs> ด้วยปัจจุบันแล้วคือคงเป็นไปไม่ได้นะครับผม ต้องแบบไปสร้างเองนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่าเขาเริ่มเอาไม้ไผ่ผ่าครึ่งนะครับมาสร้างเป็นหลังคานะครับผม ก็ ถือว่าน่าอยู่นะแบบว่าอยู่บ้านกลางป่าอยู่บนต้นไม้นะครับผม นี่ดูแต่มันก็โยกเยกนิดนึงนะเห็นได้คือตอนนี้ยังไม่แข็งแรงมากนะครับผมนี่ก็เป็นมุมที่แบบว่า ค่อนข้างเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับว่ามันคือบ้านหลังเล็กๆบนต้นไม้นะครับผม แต่คือมันก็ยังมีแบบว่ามีการโยกนะแล้วก็นี่ครับดูเหมือนว่าเขาจะสร้างเป็นประตู โค้งๆนะครับผมแต่ผมก็แบบ งงนะว่าเขาใช้ไม้อะไรใครรู้บอกได้นะครับคือไม้มันต้องมีความยืดหยุ่นกันนะครับที่แบบว่า โค้งได้โดยที่มันไม่หักนะครับผมไม้อะไร ผมก็ไม่รู้ไม้พันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับแล้วเราก็เห็นได้นะว่าเขาทำ คล้ายๆกับตะกร้านะครับผมแต่คือแบบ เห <laughs> มือนเป็นตะกร้าอันใหญ่นะครับ3 อันอยู่ด้านข้างต้นไม้ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนสร้างเสร็จจะทำอะไรนะครับผม นี่ขนไม้มาเพิ่มครับ ขนไม้แบบว่างองอด้วยนะไม้งองอ เอามาทำอะไร เขาเอามาไม้ มาพันรอบต้นไม้อีกทีนึงเหรออ๋อผมรู้แล้ว คือเนี่ยเห็นป่ะเราจะเห็นได้ว่าเขาเอาไม้แบบว่ามาพันรอบต้นไม้นะครับนั่นก็คือผมคิดว่าน่าจะเพิ่มให้แบบว่าความแข็งแรงนะครับผมให้แบบมันไม่โยกอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ายิ่งไม้มันแบบว่าเกาะกันแน่นๆมันก็จะแบบ แข็งแรงมั่นคงนะครับผมและนี่คือเขาขุดหลุมครับ ด้านล่างแล้วก็มีไม้ยาวๆ เอามาปักหลุมเหรอ นี่ไงนี่ก็เห็นได้เลยนะครับว่า เขาเอาไม้มาตั้งเยอะมากเลยนะด้านล่างของบ้านนะครับมันจะเอาไปทำอะไรอะเพื่อน ผมยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีไม้เล็กๆ โอ้สร้างเป็นบันไดโค้ง โอ้โหสวยเลยว่ะคือตอนแรกผมก็นึกว่าแบบ ปีนขึ้นไปเฉยๆเปล่านะครับผมสร้างเป็นบันไดโค้งเลยโอ้โห อย่างนี้นี่เอง เอาเรื่องเอาเรื่อง จากนั้นเขา เข้าปะ จากนั้นเขาก็ขนใบไม้มาเหรอ เอาตรงๆตั้งแต่ผมดูคนป่าสร้างบ้านมาไม่เคยเห็นคนป่าใช้ใบไม้นะครับผม เอาไปทำอะไร <laughs> อันนี้คือไม่รู้จริงๆ เอามาเผาเหรอ เผาอะไรอะเผาเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรเพื่อนๆคืออันนี้นี่ไม่รู้จุดประสงค์ของเขาจริงๆนะ เอาดินครับผมเอาดิน แล้วเขาก็ เอาดินมานะครับผม เอาดินมาเพื่ออะไร งง นี่ไงแล้วเขาก็เทดินลงไปในกองใบไม้ที่เขาเผานะครับผม ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่รู้จริงๆอันนี้คือไม่รู้เลยดูมาเยอะมากก็ไม่มีใครทำแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็โกยดินข้างบน ใส่ในตะกร้าด้านข้าง3อันที่อยู่รอบๆบ้านอ๋อเพื่ออะไรวะ เอามาเป็นปุ๋ย ปุ๋ยเหรอ จริงดิ เอาใบไม้มาเผาแล้วก็ผสมดินเป็นปุ๋ยเหรอ นี่ไงครับจากนั้นเนี่ยพอเขาใส่ดินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็ เอาต้นไม้มา อ๋อจริงปะเนี่ยนี่คือผมก็เพิ่งรู้จริงๆนะเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับว่าการที่เราเผา ใบไม้ แล้วก็เอาดินมาผสม มันก็จะกลายเป็นว่าเราปลูกต้นไม้ตรงนั้นได้เลยนะครับผม
Really, nigga?
อันนี้นี่สุดยอดว่ะอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะจริงๆถือว่าเจ๋งนะครับผมถือว่าเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ อ๋อดูดิบ้านน่าอยู่มาก อ๋ออยากมีบ้านอย่างนี้สักหลังนะครับในชีวิตใครอยากมีก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม อ๋อนี่ครับเขาก็ ขุดหลุมเป็นวงกลมนะครับผม แล้วก็น่าจะเอาไม้มาปักเป็นเสาวงกลมนั่นแหละนะครับ แสดงว่าสระว่ายน้ำเนี่ย มันก็น่าจะเป็นวงกลมนะครับ มันก็ต้องเป็นวงกลมสินะครับผม นี่ครับเขาก็ดูเหมือนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะมากนะครับหรือว่า ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบ เป็นรั้วนะครับผมอ๋อเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นนี่ ดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะไป ขุดรังปลวกนะครับผมถ้าหลักขุดรังปลวกเนี่ยผมรู้เลยว่าเขาเอาไปทำอะไรนะครับเขาเอาไปเป็นปูนนะครับผมเอาเป็นปูนเคลือบสระนะครับเพราะว่า ไอ้รังปลวกเนี่ยเวลาที่แบบว่าเราตีมันให้แตกเป็นละเอียดละเอียดเนี่ยแล้วก็เอาไปผสมน้ำผสมดินอะไรนิดหน่อยเนี่ย แล้วก็เอาไปทา มันจะพอมันแห้งเนี่ยมันจะแข็งเป็นปูนเลยนะครับผมนี่ไงเขาก็จะแบบ ตีรังปลวกให้แตกนะครับพอรังปลวกละเอียดมากเนี่ยเขาก็เอาน้ำมาใส่นะครับผมแล้วก็ เขาคือทำเหมือนปูนนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นปะ นี่โอ้โหเป็นสีปูนอย่างนี้เลยนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับแต่คือผมดูมาเยอะไงผมก็เลยรู้ว่ารังปลวกทำอะไรนะครับ นี่ไงเอามาแบบผสมกับหญ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็จะเอาไปโปะนะครับผมแล้วมันพอมันแห้งเนี่ยก็คือแข็งโป๊กนะครับนี่ครับนี่เขาเรียกว่าเป็นปูนจากธรรมชาติเลยนะครับผม รังปลวกนะครับแต่คือคนไทยเนี่ย ก็อาจจะไม่กล้าทำร้ายรังปลวกนะเพราะว่าก็มีความเชื่ออยู่ใช่ไหมแต่คือ บางชนชาติเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้นะครับผม เห็นไหมดูดิเขาก็เอาแบบ เอามาโปะรอบเลยนะครับผม นี่ดูเขาโปะสวยมาก ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือใช้มือโปะจริงเหรอ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ ผ่าไม้ไผ่ครึ่งหนึ่งนะครับ อ๋อเอามาแบบ ติดด้านนอกให้มันสวยงาม แหมบอกเลยว่าอยากดูตอนจบจริงๆว่ามันจะสวยขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> อ๋อดูดิคือแบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ คือแบบโอ้โห จากต้นไม้โง่ๆต้นเดียวอ่ะคือตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ สุดยอดอะอยากมีบ้านอย่างนี้บ้างนะครับผม อ๋อหลังจากนั้นพอเขาแปะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้นะว่าเขาก็เอาไม้ไผ่มาวางไว้ด้านนอกนิดนึงด้วยนะครับ แล้วเขาก็เอา บ้องไม้ไผ่มาอีกแล้วเหรอ ทีนี้จะเอาแบบว่าน้ำมาใส่สระเนี่ยก็จะมีอยู่2ทางนะครับนั่นก็คือเอาไหไปใส่น้ำแล้วก็เดินไปกลับไปกลับมานะครับผมแล้วก็อีกแบบนึงก็คือ เอาไม้ไผ่ต่อกันไปจนถึงแม่น้ำแล้วก็ให้น้ำไหลตามกระบอกไม้ไผ่มานะครับ <laughs> คือผมดูมาเยอะมากผมบอกเลยผมดูมาโคตรเยอะครับผม นี่ครับแล้วน้ำก็ไหลออกมาโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ต้องเดินไปกลับเหมือนคนป่าบางคู่นะครับ <laughs> สบายหน่อยนะครับผม นี่ดู บ้านบนต้นไม้ พร้อมสระว่ายน้ำ เฮ้ยอย่าบอกว่ากระโดดลงไปนะพี่ <laughs> อ๋อ โอ้โห น้ำสวยเลยนะ ไม่ขุ่นด้วยนะครับผม <laughs> คือเราจะเห็นว่าบางคู่คนป่าสร้างบ้านอ่ะเวลาสร้างสระว่ายน้ำนะครับแล้วน้ำใส่ลงไปอ่ะคือน้ำขุ่นขุ่นเลยนะครับผม ในนี่คือ น้ำใสเลยโอ้โห ดูเฮ้ย น้ำเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยเหรออ๋อสรุปแล้วมันก็ใสอยู่นะแต่คือพอเขาแบบว่ายไปว่ายมามันก็ มีโคลนกระจายมาบ้างนะครับ <laughs> โอ้มีความสุข เดินในป่าอยู่ๆก็สร้างบ้านแล้วก็สร้างสระว่ายน้ำเฉยเลยโอ้โหดู แหม อยากมีบ้านอย่างนี้จริงๆนะผมมาบอกเลยคือแบบ สวยมากเอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสร้างบ้านบนต้นไม้ที่แบบว่าสร้างจากฐานขึ้นด้านบนนะครับคือปกติแล้วก็เราจะเห็นแค่แบบว่าปีนขึ้นไปบนต้นไม้เลยแล้วก็ไปสร้างแบบบนนั้นเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะแบบ ใช้เชือกปีนขึ้นไปนะแต่นี่คือแบบว่าก็เลือกต้นไม้มาแล้วก็สร้างจากฐานขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยๆนะครับผมอ่ะยังไงก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้แบบว่าทำขำๆมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมคนป่าสร้างบ้านเนี่ยนานๆก็จะมาทีนึงนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ